โอ้โห แค่ได้ยินเสียงซูซ่าซ่ากับกลิ่นควันหอมๆที่ลอยมาแต่ไกลตอนเช้านะครับ หลายคนคงนึกภาพตามออกเลย ใช่แล้วครับ หมูปิ้ง สุดยอดอาหารเช้าข้างทางของบ้านเรา ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีต่อกี่ปี ก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจของใครหลายคนเสมอ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ รู้หรือเปล่าว่าในจักรวาลหมูปิ้งเนี่ยเขามีความลึกซึ้งซ่อนอยู่ เพราะตอนนี้มันเหมือนกับว่ามีการแบ่งทีมกันชัดเจนมากครับ ระหว่างทีมหมูปิ้งสูตรโบราณขนาดแท้ กับทีมหมูปิ้งนมสดสไตล์โมเดิร์น วันนี้ล่ะครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่าอะไรคือเบื้องหลังของหมูปิ้งสองสไตล์นี้ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่ทีมแรกกันเลย ทีมดั้งเดิม หรือบางคนก็เรียกว่าสูตรโบราณ นี่คือรสชาติที่สะท้อนถึงฝีมือและวัฒนธรรมการกินแบบไทยๆของเราเลยล่ะครับ หัวใจหลักของทีมนี้เนี่ยอยู่ที่เครื่องหมักล้วนๆเลยครับ โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่าสามเกลอ ซึ่งก็คือรากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกไทยขาว ที่ต้องโขลกกันสดๆ จนกลิ่นหอมฟุ้งขึ้นมาเลยนะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็มีเคล็ดลับความนุ่มก็คือหัวกะทิแท้ๆ โอ้โห รสชาติที่ได้ออกมาเนี่ย มันจะมีความเค็มนำ หวานตามแบบกลมกล่ำแล้วก็หอมกลิ่นเครื่องเทศที่มันซับซ้อน นี่แหละครับเสน่ห์ของจริง เรื่องยังไม่จบแค่เครื่องหมักนะครับ การเลือกเนื้อหมูนี่ก็เป็นศิลปะเหมือนกัน อย่างถ้าอยากได้แบบนุ่มๆฉ่ำๆก็ต้องเลือกสันคอหมูเลย เพราะมีมันแทรกกำลังดี หรือถ้าชอบแบบเนื้อแน่นๆเคี้ยวสนุกหน่อยก็ต้องสันนอก แต่ถ้าใครเป็นสายรักความมันความฉ่ำแบบสุดๆ ก็ต้องสามชั้นเท่านั้นเลยครับ เห็นไหมคะว่าแค่การเลือกเนื้อเนี่ย ก็บอกแล้วว่ามันคือความใส่ใจในทุกรายละเอียดจริง ๆ และนี่คือเสียงยืนยันจากคนที่คลุกคลีกับสิ่งนี้มาทั้งชีวิตครับ เป็นคำพูดจากแม่ค้าที่ขายหมูปิ้งสูตรดั้งเดิมมานานกว่า 20 ปี ที่บอกเลยว่าการลงมือทำเองทุกขั้นตอนเนี่ยแหละ คือเคล็ดลับของรสชาติที่หาที่ไหนมาแทนไม่ได้จริง ๆ แล้วเบื้องหลังความอร่อยที่เราได้กินกันง่าย ๆ ตอนเช้านะครับ มันคือความทุ่มเทแบบสุดๆเลย ลองนึกภาพตามนะครับว่าต้องตื่นตั้งแต่ตี 1เพื่อมาเริ่มเตรียมของหมักหมู แล้วก็เสียบไม้ด้วยมือตัวเองทั้งหมด นี่ไม่ใช่งานธรรมดาเลยนะครับ แต่มันคืองานฝีมือที่ต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจแบบเต็มร้อยเลย เอาละครับ พักเรื่องดั้งเดิมไว้ก่อน ตอนนี้ถึงคิวของผู้ท้าชิง ที่ต้องบอกว่ามาแรงแซงโค้งมากๆ แล้วก็เห็นได้แทบจะทุกที่เลย นั่นก็คือทีมนมสดที่มาพร้อมกับความอร่อยรูปแบบใหม่ ที่เข้าถึงง่ายกว่าเดิมเยอะเลยครับ สไลด์นี้ทำให้เห็นภาพชัดแบบสุดๆ เลยครับ เปรียบเทียบชีวิตคนขายแบบวันต่อวันเลยนะ จากที่เคยต้องเตรียมของกันข้ามวันข้ามคืน ตอนนี้แค่ยกหูโทรศัพท์กริ๊งเดียว ไม่นานของก็มาส่งถึงที่แล้ว ทุกอย่างมาแบบสำเร็จรูป พร้อมตั้งเตาขายได้เลยทันที โอ้โห คือความสะดวกสบายนี่มันต่างกันคนละเรื่องเลยครับ และแน่นอนครับว่าพอวิธีทำเปลี่ยน รสชาติก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน หมูปิ้งนมสดเนี่ยจะให้สัมผัสที่นุ่มเป็นพิเศษเลย บางคนถึงกับบอกว่ามันแทบจะละลายในปากเลยนะ รสชาติก็จะออกหวานนำ มีกลิ่นหอมของนมที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งก็ไปตอบโจทย์คนอีกกลุ่มหนึ่ง โดยเฉพาะเด็กๆ หรือคนที่ไม่ชอบรสจัดจ้านมากนัก ก็จะเทใจให้ทีมนมสดนี่แหละครับ ทีนี้เราลองมามองให้ลึกลงไปกว่าเรื่องของรสชาติกันบ้างดีกว่าครับ ว่าเอ๊ะแล้วทำไมหมูปิ้งนมสดถึงได้รับความนิยมแบบถล่มทลายขนาดนี้คำตอบเนี่ยมันอยู่ในเรื่องของเศรษฐกิจและสังคมของเรานี่เองครับ คือทุกวันนี้เราอยู่ในยุคที่เรียกว่า Gig Economy ครับ พูดง่ายๆก็คือยุคที่ผู้คนมองหาอาชีพอิสระ หรือว่าอยากมีอาชีพเสริมที่มันยืดหยุ่นทำงานเป็นครั้งคราวไม่ต้องผูกมัดกับงานประจำซึ่งเป็นเทรนด์ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วมากๆเลยครับ แล้วข้อมูลนี้ก็ตอกย้ำเทรนด์นั้นได้เป็นอย่างดีเลยครับ จะเห็นว่ามีคนหันมาทำธุรกิจเล็กๆ ของตัวเองเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย แล้วอาชีพง่ายๆ อย่างการขายของเนี่ยก็กลายเป็นทางเลือกแรก ๆ ซึ่งนี่แหละครับ คือจุดที่หมูปิ้งแฟรนไชส์เข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ แล้วทำไมต้องเป็นหมูปิ้งแฟรนไชส์คำตอบมันง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยครับ มันอยู่ในตัวเลขนี้ 4 บาท นี่คือกำไรต่อไม้แบบเห็นกันชัดๆ เลยครับ รับมาไม้ละ 6 บาท ขาย 10 บาท ไม่ต้องคิดอะไรซับซ้อน เป็นโมเดลธุรกิจที่คำนวณง่าย แล้วก็เห็นเงินทันที ดังนั้นโมเดลแฟรนไชส์เนี่ยมันเลยตอบโจทย์คนยุค gig economy ได้แบบสมบูรณ์แบบเลยครับ เพราะว่าใช้แรงน้อยกว่า ไม่ต้องใช้ทักษะอะไรเฉพาะทางมากนัก แล้วก็สร้างรายได้ที่มั่นคงได้ไม่ยาก มันเลยกลายเป็นเหมือนประตูบานแรกสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจของใครหลาย ๆ คนเลยครับ พอเราเอาเรื่องรสชาติกับเรื่องธุรกิจมาวางคู่กัน เราจะเริ่มเห็นภาพที่มันใหญ่ขึ้นครับ ว่าเทรนด์นี้กำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับวัฒนธรรมอาหารของไทย และนี่ก็คือคำถามสำคัญเลยครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา จะเห็นได้ว่าความสะดวกสบายแล้วก็ผลกำไรที่มันชัดเจนของโมเดลแฟรนไชส์เนี่ยทำให้วิธีการทำแบบดั้งเดิมที่ต้องลงแรงเยอะ ใช้เวลามาก ค่อยๆ หายากขึ้นไปทุกที สไลด์นี้สรุปภาพรวมได้ดีมากครับ มันไม่ใช่เรื่องของอะไรดีกว่าอะไรนะ แต่มันคือการแลกเปลี่ยนระหว่างคุณค่าที่ต่างกัน ถ้าเรามองหาฝีมือและรสชาติที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร ทีมดั้งเดิมคือคำตอบเลยครับ แต่ถ้าเราต้องการความสะดวกและความสม่ำเสมอของรสชาติที่ไว้ใจได้ทุกครั้งที่กิน ทีมนมสดก็จะตอบโจทย์นั้น สุดท้ายนี้มันก็เลยเกิดเป็นคำถามที่น่าคิดตามค่ะว่า ในวันที่ความเร็วและความสะดวกสบาย กลายเป็นปัจจัยสำคัญในการใช้ชีวิต รสชาติดั้งเดิมที่เป็นเหมือนมรดกทางวัฒนธรรมของเรา จะปรับตัวและอยู่รอดต่อไปได้ยังไง และสำหรับทุกคนที่ฟังอยู่ล่ะครับ ระหว่างรสชาติแห่งความทรงจำกับความอร่อยที่เข้าถึงง่าย จะเลือกทีมไหนกันครับ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ